หัวตัดเหลาสี่กรงแล้วครับนี่ครับ รอบนี้5ใบครับนี่ครับ1 2 3 4 5ครับ ครับ สวัสดีครับ มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วนกเขาสไตล์เราครับ โอ้ย หัวตัดเหลาสี่กรงแล้วครับนี่ครับ รอบนี้5ใบครับนี่ครับ1 2 3 4 5ครับ ใบละ50กว่า4ครับ หัวตัดเหลาแล้วครับ เหลาเรื่อยๆครับ มีเวลาว่างก็เหลาครับ หัวตัดสิแล้วนี่ครับ อันนี้ใบหนึ่งครับกรงหนึ่งครับ50กว่า4ครับ ต่อไปก็จะเอาไปลนไฟครับ รมควันครับ กันมอดกันหยังครับ เฮ็ดให้แข็งนะครับ แล้วก็ไปขึ้นกรงครับ นี่ครับ เร่งให้อยู่เด้อครับคนที่สั่งอาจารย์ที่สั่ง <laughs> เฮ็ดให้ปะสุดฝีมือเลยครับเพราะว่า เพิ่งเฮ็ดงานนำครับ มีเวลาว่างก็มาเหลาครับอันนี้เพิ่งมื้อนี้ก็ออกกะมาครับ ก็เพิ่งเหลาเสร็จแล้วครับนี่5ใบครับ ประมาณ250 260ครับ นี่ครับทั้งหมดนี่ครับ นี่ครับ นั่งเหลาอยู่เบิดมือครับอันนี้กรงลวดก็เตรียมไว้แล้วครับนี่ครับ ขีดแบ่งไว้แล้วครับ5ชุดครับ หลายขนาดครับ เฮ็ดตามสั่งเพิ่นครับ บางท่านก็16นิ้วบางท่านก็15นิ้วครับ มีเจ้าของเบิดแล้วครับ5ใบนี่ครับเฮ็ดตามออเดอร์ครับ ครับผม เดี๋ยวจะเอาไปลนครับเดี๋ยวถ่ายมาให้เบิ่งครับลนแล้วก็ดัดครับ ครับ สวัสดีครับ ครับนี่ครับ จะเอามาลนไฟครับ เหลาไว้แล้วครับ เอามาลนไฟกันครับ จะใส่ไอ้ ตัวนี้ครับ นี่ครับ ไม้ที่เราเหลาไว้ครับเป็นชุดเป็นชุดครับ เมื่อคืนนี้ลนไปแล้วครับชุดหนึ่ง อันนี้เหลืออยู่4ชุดครับ นี่มัดละกงครับ นี่ครับ เดี๋ยวลนด้วยเตานี่แหละครับเดี๋ยวเอา ไอ้นี่ครับขี้ไฟที่เราออกครับ เศษไม้ที่เราออกแล้วครับ เดี๋ยวเอามาลนครับลนกันมอดครับ เดี๋ยวไปลนกันครับ ทำการรมควันเรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปจะเอาไปดัดครับ ไปดัดให้เขาทรงครับ เดี๋ยวเป็นแบบไหนเดี๋ยวไปดูกันครับ นี่ครับตอนนี้กำลัง ลนไฟให้อ่อนอยู่ครับ เดี๋ยวดัดกันครับ ครับเดี๋ยวไปติดตามกันครับ ครับ นี่ครับ รมควันเสร็จแล้วครับ รมควัน แล้วก็ดัดครับ เสร็จแล้วครับ ต่อไปก็จะเอาไปขึ้นกรงครับ นี่ครับ ดัดให้โค้งๆ นะครับ ล้มออกมาแล้วก็จะเป็นสีดำประมาณนี้ครับ กันมอดครับ เฮ็ดให้ไม้แข็งขึ้นนำครับ ไล่น้ำออกครับ นี่ สี่ชุดกะสี่กรงครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วก็จะเอาไปขึ้นกรงครับ ขึ้นกรงครับ ให้ FC ครับ เพิ่นสั่งกรงมาครับ เฮ็ดกรงให้เพิ่นก็เลยถ่ายมาให้เบิ่งครับ ครับ สุดท้ายก็ทิ้งไว้กับภาพนี้ครับ เป็นการลดรมควันไม้ครับ เพื่อกันมอดครับ เฮ็ดให้เบิ่งครับ แชร์ๆ กันครับ กันมอดกันหยังครับ เฮ็ดให้ไม้แข็งขึ้นนำครับ สุดท้ายก็ขอบคุณ FC ทุกท่านครับ ที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ ท่านผู้ชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe ให้นำแหน่เด้อครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปครับ FC เก่าก็ขอขอบคุณหลายๆ ครับ ที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ขอให้โชคดีมีชัยครับ ประสบความสำเร็จครับ เฮ็ดหวัง คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จครับ ผม ครับนกเขาสไตล์เรา ขอจากไปด้วยภาพนี้ครับขอบคุณครับ ที่เข้ามารับชมครับเจอกัน EP หน้าครับ นกเขาสไตล์เราครับ